มาลองเล่น เก้าสิบเก้า คืนในป่ากันนะฮะ นี่เป็นการเล่นครั้งแรกของผมเลย ช่วงแรกมาเราก็หาตัดไม้เก็บไม้ไปเติมไฟกันก่อนนะฮะ จะเป็นวัยรุ่นเติมไฟกันนะฮะสำหรับแบบนี้ เราก็จะเก็บไม้มาตรงนี้แล้วก็วางไม้ไปนะฮะ เติมไฟนะฮะ ไม่ให้ไฟมันดับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าไฟดับมันเป็นยังไง วันแรกสองวันแรกมามันก็คงไม่มีอะไรหรอกฮะ เราก็แค่เติมไฟวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะ เจอหมาป่าด้วยนะฮะ อันนี้อย่าหาไปยุ่งมันนะ เดี๋ยวมันน่าจะทำร้ายเรานะฮะ ถ้าจะไม่ผิด นี่ฮะกลางคืนกำลังมาแล้วนะฮะ กลางคืนกำลังมาเราก็วิ่งไปที่แคมป์ของตัวเองนะครับ มาถึงแล้วก็รอจนเช้านะฮะ เพราะในวันสองวันแรกมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกฮะ ก็จะมีแค่ปีศาจกวางนะฮะ ซึ่งมันก็กลัวไฟนะ เราสามารถหาไฟฉายมาแล้วก็ส่องหน้ามันได้นะฮะ มันก็จะเขินอายแล้วก็จะวิ่งหนีไปเลย เขินอายแบบเอามือปิดหน้าไว้นะฮะ แบบนิ้วห่างกันแปดสิบกิโลเมตรเลยนะฮะ ซึ่งไฟฉายก็ไม่ใช่ว่ามาถึงมันก็จะมีเลยนะฮะ เราก็ต้องไปหามันนะฮะ ซึ่งถ้าเราออกมามันก็จะมืดนะฮะ และนั่นคือปีศาจกวางนั่นเองนะฮะ น่ากลัวปะล่ำปะเหลือเลยนะฮะ ในช่วงคืนแรกๆก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะ เราก็แค่มาแอบไว้ในนี้นะฮะ จนถึงคืนที่เจ็ดนะฮะ ก็จะมีเอ่อตัวอะไรไม่รู้นะฮะ มาโจมตีเราผมก็จำไม่ได้แล้วก็ดูในคลิปเอาละกันนะฮะ และตอนนี้เวลากลางวันเหลือแค่สิบวิเท่านั้นนะฮะ เรากับเพื่อนทุกคนก็จะต้องเข้ามาในแคมป์นะฮะ เพื่อช่วยกันปกป้องแคมป์ของเรานั่นเอง นี่นะฮะ สิ่งที่โผล่ออกมาก็คือเป็นเอเลี่ยนกวางนะฮะ ซึ่งเรากับทุกคนก็จะต้องช่วยกันทำร้ายมันนะฮะ ไม่ทำร้ายหรอก kill มันทิ้งไปเลยนะฮะ นี่ผมเผลอหยิบหนังหมามาด้วยนะฮะ จะโดนแบนไม่พูดหนังหมาแบบนี้ จะมีปีศาจกวางอยู่ตรงนั้นฮะ เราต้องถือขวานเก่าของเราวันนี้เนี่ยนะฮะไปไล่ทุบมันนะฮะ ไม่ใช่มานั่งถือไม้เก็บไม้อะไรแบบผมอยู่นะ นี่นะฮะ แล้วก็ไล่จิ้มมันไปเลย ให้มันตุยไปให้หมดนะนะฮะ มีปีศาจกวางอยู่ตรงนั้นก็ไม่ต้องสนใจอะไรมันนะ มันไม่ได้ทำอะไรเราอยู่แล้ว มันเข้ามาใกล้แคมป์ไม่ได้นะฮะ หรือไม่ก็เอาไฟส่องมัน มันก็จะวิ่งตริ้วหนีไปเลยนะฮะ ซึ่งหลังจากที่เคลียร์อะไรเมื่อกี้เสร็จแล้วนะฮะ ก็มีฝนตกลงมาแล้วก็เอาเศษซากซอมบี้มาเติมไฟได้นะฮะ ตรงนี้ผมขอกอความเร็วแล้วกันนะฮะ เราก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะฮะ เราก็แค่มานั่งเก็บไฟเก็บฟืน แล้วก็ไปใส่ไฟนะฮะ แต่มันเปียกเกินก็ใส่ไม่ได้นะ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าต้องทำยังไงจนเพื่อนบอกมาว่ามันจะต้องเอาไม้สีฟ้าเนี่ยไปใส่ในเชลฟ์ตรงนี้นะฮะ มันจะได้หายเปียกนะฮะ แล้วก็วนเวียนกับเอเลี่ยนตรงนั้นอยู่สักพักหนึ่งนะฮะ เพื่อจะเอาไปเป็นฟืนแล้วก็ไม่ได้นะฮะ นี่นะฮะ เราเก็บพริกมันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวเราก็สามารถใช้ต้นกล้าเนี่ยมาปลูกแถวๆแคมป์เราได้เลยนะฮะ ซึ่งมันก็จะมีโอกาส drop จากการตัดต้นไม้นะฮะ ตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ drop มาเองนะฮะ สำหรับต้นกล้าต้นนี้นะฮะ ปลูกไปเลยนะฮะ มันก็จะโตมาเป็นต้นไม้ให้เราทุบนั่นเอง ซึ่งเราไม่สามารถปลูกใกล้กองไฟเกินไปได้นะฮะ เดี๋ยวเกมมันจะ easy เกินไปนะ เช้ามาเราก็มาหาเติมไฟกันต่อนะฮะ ตัดไม้วนไปเรื่อยๆ แล้วก็มาเติมไฟไม่ให้ไฟมันดับนะฮะ แล้วอย่าลืมเรื่องหลอดอาหารข้างๆจอเราด้วยนะฮะ เราต้องไล่พวกกระต่ายพวกนี้นะฮะ เพื่อเอาเนื้อมันมาย่าง หรือไม่ก็เอา หมาป่าก็ได้นะ แต่หมาป่ามันลำบากชีวิตเปล่าๆก็ใช้เนื้อแครอทไม่เนื้อแครอทเนื้อกระต่ายเอาดีกว่านะฮะ ซึ่งมันกินดิบไม่ได้ด้วยนะฮะ เมื่อกี้มันขึ้นแดงๆมาไม่แน่ใจว่าเสีย เอช พี หรือเปล่า แต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะเสียนะ ซึ่งช่วงตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะฮะ ก็มาหาตัดไม้หาอาหารมาเติมไฟไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็รอจนถึงค่ำนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เช้าแล้วก็ออกมาล่าหาเนื้อกระต่ายกันนะฮะ แล้วก็ผมก็จะมาเคลียร์ไม้บริเวณรอบๆสวนของเรา ไม่ใช่สวน บริเวณรอบๆแคมป์ของเรานะฮะ นี่คือติด Grow Garden ละ บริเวณรอบๆแคมป์ของเราเพื่อที่จะเอาไปใส่ เอ่อกองไฟตรงกลางนั่นเองนะฮะ แล้วก็เผื่อจะ drop ต้นกล้ามาก็จะได้ปลูกใกล้ๆแถวนี้นะฮะ แต่จากที่ตีมาสองต้นไม่ drop เลย ข้ามมาในวันที่สิบเก้าเลยนะฮะ เพราะวันก่อนหน้านี้ไม่ได้มีอะไรมากมายนอกจากการตัดไม้แล้วก็เก็บเนื้อกระต่ายมาเผาตรงนี้แล้วก็กินบนไปเรื่อยๆกันนะนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็มีฝนตกแล้วก็มีฟ้าร้องด้วยนะฮะ แต่มันก็ได้เกิดเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้นนะฮะ ก็คือ เพื่อนผมตุยเย่วิตราเบ้ไอโกไป สองคน นะฮะ อยากจะช่วยก็จริงอะนะฮะ แต่ว่า มันต้องใช้ Robux แล้วก็ใช้เครื่องมือนะฮะ ซึ่งเราไม่มีทั้งเครื่องมือแล้ว Robux ก็ไม่พอด้วยนะฮะ ถึงมีก็ จะไม่ช่วยหรอกครับ เพราะว่าเปลือง Robux นะ Robux เปลือง Robux นะฮะ แล้วตัวแบกของผมคนนี้นะฮะ ก็ เสียไปแล้ว ก็ ไม่รู้จะทำอะไร แล้วก็เล่นไม่เป็นซะด้วยแบบนี้ก็ ขอบิดจบไปเลยแล้วกันนะฮะ คราวหน้าว่างๆจะมาเล่นให้จบ เก้าสิบเก้า วันก็แล้วกันนะฮะ คือ ผมก็เล่นไม่เป็นนะฮะ ใครมีคำแนะนำอะไรก็สามารถ แนะนำกันให้ฟังได้นะฮะ แล้วทำไมเพื่อนผมตุยสองรอบวะเนี่ย สามารถแนะนำกันมาได้นะฮะสำหรับใครที่ที่พอเล่นเป็นนะฮะ ก็ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับผมเล่นไม่เป็นไม่มีพื้นฐานอะไรเลยนะฮะ ที่เล่นมาทั้งหมดนี่คือเพื่อนบอกทั้งนั้นนะฮะ โอ้และตอนนี้คือฝนใกล้ตกแล้วนะฮะ ก็ตัดจบคลิปพอดีเลย โอเคนะ ตอนนี้ฝนตกแล้วก็ต้องรีบพากย์ให้จบนะ ใครชอบอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดหัวใจแนะนำอะไรมาให้ฟังด้วยก็ดีนะฮะ ไปละ